เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่รัฐสภาไทยเลยได้เปิดช่องในเรื่องของการ ตั้งแต่การเสนอกฎหมายที่ให้ภาคประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยเสนอกฎหมายได้ แล้วเราเองในส่วนของเราก็เสนอหนึ่งฉบับที่เป็นร่างพระราชบัญญัติสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยก็ถือว่าเป็นร่างแรกๆที่อาศัยการมีส่วนร่วมของพี่น้องร่วมกันเสนอนะครับ 12,000 กว่ารายชื่อก็ถือว่า ในการเสนอเนี่ยสิ่งที่เราได้เรียนรู้ถือว่าเป็นที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมถือว่า กระบวนการเสนอกฎหมายเนี่ยทำให้เรามีโอกาสได้มีโอกาสทำความเข้าใจ ประเด็นที่เป็นหัวจิตหัวใจของการเสนอกฎหมายครั้งนี้กับพี่น้องด้วยแล้วก็ถือโอกาสได้มีโอกาสทำความเข้าใจกับในส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอันนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายตั้งแต่ตอนต้นแล้วก็ในช่วงหลังเนี่ยก็เปิดโอกาสให้การเสนอกฎหมายมันง่ายขึ้นก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการเสนอกฎหมายเมื่อเสนอกฎหมายเนี่ยเมื่อ ร่างของเราเองก็เป็นหนึ่งใน5ร่างที่ผ่านความเห็นชอบของที่ประชุมสภาผู้แทนเนี่ยในวาระแรกรับหลักการเนี่ยเราก็มีโอกาสเข้ามาเป็นตัวแทน ของพี่น้องเราในกรรมาธิการ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้มีรูปธรรมทำให้เราเนี่ยไม่ใช่แค่ได้ยื่นเสนอกฎหมายแต่เรามีโอกาสที่เข้ามาเป็นคนที่พิจารณากฎหมายเป็นในตัวด้วย
ค่ะ
กฎหมายนี้เนี่ยมีความต่างจากกฎหมายส่งเสริมและคุ้มครองอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าที่ลืมไม่ได้คือตัวสภากลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองที่อยู่ในกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นกลไกที่เป็นมูลค่าเพิ่มที่แตกต่างกฎหมายส่งเสริมคุ้มครองทั่วไป จะไปสอดรับกับความเห็นหลายท่านที่ต้องการให้เห็นการเติบโตหรือการทำหน้าที่ของกลไกที่เป็นภาคประชาชนประชาสังคมเนี่ยแต่มีกฎหมายรับรองกฎหมายสนับสนุนส่งเสริม อันนี้จะเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ต้องเกิดการปฏิบัติแล้วก็มีกลไกเข้ามาหนุนเสริม จาก กลไกภาคประชาชนที่กำลังขยับอยู่สถานะของสภากลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าพื้นเมืองก็จะเป็นตัวจักรสำคัญที่จะทำให้การขับเคลื่อนงานจากนี้ไปกฎหมายตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดเห็นว่ามันมีประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะกับกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองแต่จะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติหลากหลายมิตินะครับทำให้เห็นว่าประเทศไทยคือประเทศที่มีความ อารยะหรือเจริญแล้วก็สามารถเห็นคุณค่าของชนเผ่าพื้นเมืองหรือกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆแค่มิติไม่ใช่แค่มิติเรื่องของรายได้การท่องเที่ยวแต่ว่าเห็นวิถีชีวิตเขาเนี่ยมีคุณค่าและเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยจริงๆ
ค่ะ